ประวัติติวเตอร์กรภัทร ลำน้อย ติวเตอร์กรภัทร ลำน้อย เกิดวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2543 ที่จังหวัดน่าน มีพี่น้องทั้งหมด 2 คน เขาเป็นคนโต และมีน้องชายหนึ่งคน ด้านการศึกษา คณะบริหารสาขาการเงิน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขณะศึกษาเคยเข้าประกวด ACBA Ambassador 2019 ผลงานล่าสุดคือซีรี่ย์เรื่องคัตตี้พาย นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง ติวเตอร์กรภัทรเคยออกรายการโซแซดโซเซ่ ทำให้เป็นที่จดจำและแจ้งเกิดในวงการบันเทิง จนกระทั่งมีโอกาสชิมลางงานแสดงเรื่อง A Table of Thousand Stars นิทานพันดาว ต่อมาในปี 2564 ติวเตอร์มีโอกาสได้ร่วมรายการ DMD Reality เป็นรายการที่ขนทัพนักแสดงจากค่ายดูมันดิ มาแสดงความบันเทิงและความสนุกสนานมาให้เพื่อนๆได้รับชม ขอบอกเลยว่ารายการนี้สนุกมาก และผลงานล่าสุดคือซีรี่ย์เรื่องคัตตี้พาย นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ปัจจุบันติวเตอร์เป็นนักแสดงศิลปินสังกัดดูมันดิ ด้านชีวิตส่วนตัว ติวเตอร์กรภัทรหนุ่มหล่อหน้าใส ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ชอบทานแซลมอนและสเต็กเนื้อสุดๆ ส่วนสัตว์ที่ชื่นชอบคือน้องหมา เรียกว่าเป็นอีกหนุ่มแห่งดูมันดิที่น่าจับตามอง ผลงานละครโทรทัศน์และซีรี่ย์ A Table of Thousand Stars นิทานพันดาว คัตตี้พาย นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ รายการโซแซดโซเซ่ DMD Reality รายการที่ประกวด ACBA Ambassador 2019